สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับการรีวิวสายพันธุ์เมล่อนนะครับผม สำหรับเมล่อนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็นเมล่อนผิวเรียบ ผิวสีทอง หรือว่าสีเหลืองครับผม อีกตัวหนึ่งนะของคนไทยครับผม ตัวนี้เป็นเมล่อนของเทพมงคลนะครับผมที่มีชื่อว่าพันธุ์อัคนีนะครับผม ก็เป็นเมล่อนผิวเรียบเนาะ เนื้อข้างในสีขาวนะครับผม รสชาติหวานกรอบ สำหรับเมล่อนตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผม พวกตระกูลพันธุ์ผิวเรียบอายุสั้นเนี่ยก็จะปลูกง่ายนะครับผมก็ต้นแข็งแรง สมบูรณ์นี้ผมปลูกในบ้านเรานี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับผม ก็ มือใหม่ก็ถือว่าเหมาะมากครับผมสำหรับเมล่อนตัวนี้ อายุไม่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 เยอะเกินไปนะ สำหรับมือใหม่ที่จะทดลองปลูกนะครับผม ก็ เป็นเมล่อนเนื้อสีขาวครับผม ครับเรามาดูที่ใบกันบ้างนะครับผม สำหรับเมล่อนอัคนีก็ใบก็จะทรงออกแปลกๆนิดนึงนะครับผม ไม่ค่อยมีรอยหยักนะ จะเป็นออก ทรงกลมๆนะ ผมปลูกได้อย่างนี้นะผม อันนี้ปลายใบไหม้นิดหน่อยก็ โครงสร้างใบก็ไม่ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะ แต่ก็ไม่เล็กนะครับผม ก็ น่าจะขนาดกลางๆครับผม ความเขียวก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะ แต่ใบไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับสำหรับพันธุ์นี้ ในส่วนขนาดของข้อลำต้นก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ขนาดกลางๆครับผมไม่ไม่ไม่ถือว่าใหญ่ ก็ ขนาดพอดีพอดีครับผม เนี่ยครับผมเทียบกับ ปากกานะครับผมก็จะได้ไซส์ประมาณนี้ สำหรับสีผิวก็เป็นสีเหลืองทองนะผมเหมือน เอ่อเมล่อนผิวเรียบปกติ ที่มีผิวแบบนี้ครับผมเหมือนกันก็ ผิวเรียบเนียนสวย สีใช้ได้นะครับผม สีเหลืองสวย แล้วก็เหมือนที่ผมบอกไปถ้าปลูกเมล่อนผิวเรียบเนี่ย พยายามอย่าให้ อะไรมาถูผิวเขาครับผม พยายามรักษาไว้นะหรือว่าห่อไว้ก็ได้ครับผมไม่ให้ก้านอะไรแบบก้านใบหรือว่า ก้านกิ่งอะไรต่างๆเนี่ยมาถูเขาผมหรือว่าตัวใบมาถูนะ ครับถ้าโดนถูแล้วแบบมันจะไม่สวยครับผมมันจะเป็นรอย ขึ้นตามผิวครับถ้าเรารักษาเขาอ่ะให้ ไม่โดนอะไรมาสะกิดผิวเนี่ยก็เนี่ยจะเรียบสวยนะครับผม ผิวเขาเนียนนะผมก็จะสวยงามครับผม ครับผมตอนนี้อายุก็ครบวันที่จะเก็บเกี่ยวนะครับผม ก็วันนี้จะมาตัดเลยผม ชุดนี้ปลูกเอ่อไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านดูแลเท่าไหร่ครับผมก็ อาจจะไม่ค่อยหวาน แบบว่าสุดๆเท่าไหร่นะครับผมสำหรับชุดนี้ที่ผมปลูกนะครับผม ก็ ดูแลก็ไม่ทั่วถึงครับผม <laughs> ก็ ใบก็เสียค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็มาตัดเลยดีกว่าครับผม โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นไงนะครับ โอเคได้เวลาที่จะมาดู เมล่อนอัคนีนะครับผม ที่เราตัดมาลูกนี้ตัดที่ กี่วันเนี่ยสี่สิบวันนะผมหรือว่าสี่สิบเอ็ดวันเนี่ยครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ดูผิวเขานะผมผิวก็ เหมือนเมล่อนพันธุ์ผิวเรียบ ทั่วไปครับผมที่เป็นสีเหลืองหรือว่าทองนะ ก็ผิวสวยงามดีครับผม ผิวเรียบเนียนครับ แล้วผมก็จะประมาณนี้ ครับเรามาดูน้ำหนักอัคนีที่ลูกลูกนี้ผมที่เราจะผ่านะครับผมว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่นะครับ ลูกนี้ได้ หนึ่งจุดหก นะครับผมก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะผมช่วงนี้ผมปลูกก็ลูกอาจจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเพราะว่า อากาศหนาวครับผมก็แสงแดดมีน้อยก็ได้น้ำหนักก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็อาจจะไม่ใหญ่มากครับผมแต่ก็ใช้ได้ครับผมอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าลูกจะเล็กไปนิดนึงก็ถือว่าโอเคครับผม ครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมก็ มาผ่าดูเนื้อข้างในเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงผมสำหรับอัคนีลูกนี้ครับ โอ้โหมีลั่นๆนิดๆนะครับผม นี่ได้ยินไหมครับผม โป๊ะเลยครับผม โอเค มาลุ้นกันนะผมว่าเป็นยังไง โอ้โห กลิ่นหอมอ่อนๆนะครับผม นี่ครับผมเนื้อของเขาเนื้อเขาเป็นสีขาวนะครับผม เมล่อนอัคนีจะเนื้อขาว ก็สวย สวยดีครับผม ดูเนื้อข้างใน ขอดมนิดนึง อืมหอมครับผมใช้ได้ครับผมกลิ่นของเขา ครับเราตัดเนื้อชิมกันดีกว่าเดี๋ยวขอเลาะ เมล็ดมันออกก่อน ลูกก็ไม่ไม่ไม่ค่อยใหญ่มากครับผม โลหกก็ ถือว่าเป็น ไซส์มาตรฐานอยู่นะครับผมแต่อาจจะ <laughs> ออกแนวไม่ไม่ค่อยโตครับลูกเล็กนะแต่เนื้อเขาก็แน่นโอเคอยู่นะ โอเค โอเคครับ นี่ครับผมก็ จะได้แบบนี้ครับผม ครับเดี๋ยวลอง ชิมกันดีกว่าว่า อัคนีเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับผมขออนุญาตนะครับ อืม หวานนะผมหวานหวานนำมาก่อนเลย เนื้อเขาแบบ กรอบอ่อนๆนะผม จะกึ่งกรอบกึ่งนุ่มนะ กรอบซอฟๆความหวานนี่เข้าปากความหวานมาก่อน ตามด้วยกลิ่นนะฮะ ความหวานไม่ต่ำกว่าสิบสี่บิครับผมก็ถือว่าหวานใช้ได้นะ ครับเป็นเมล่อนที่ เข้าปากไปเนี่ยมีรสชาติที่หวาน หอมตาม เอ่อเนื้อสัมผัสของเขาก็เป็น กรอบแบบ ซอฟต์ครับผมซอฟต์บวกนุ่มด้วยนะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะ สำหรับถ้าใครที่ชอบแบบแนวนี้สไตล์นี้ครับผมกินถือว่าเป็นเมล่อนผิวเรียบอีกตัวหนึ่งนะที่ที่มีกลิ่นนะส่วนใหญ่เมล่อนผิวเรียบก็ กลิ่นจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ดีครับผมกลิ่นจะไม่ค่อยมี จะไม่ค่อยหอมเท่าไหร่เนาะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะผมมีกลิ่นหอมด้วย โอเคครับผมเรามาวัด หวานกันดีกว่า ความหวานนี่ไม่ห่วงครับผม เข้าปากไปคำแรกนี่ หวานนำเลย นี่ครับผมเดี๋ยว บีบน้ำใส่ก่อนนะครับผม ชุบโอเคเดี๋ยวขอส่องดูก่อนนะครับว่าจะได้สักกี่บิ โอ้โห เพื่อนต้องดูเองครับผมว่าได้เท่าไหร่นะ เห็นไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยผมมีปัญหากับ การส่องแบบเนี้ย เนี่ยโอเคเนาะ เท่าไหร่ครับผม สิบน่าจะเลยสิบหก อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับผม มันก็ไม่ค่อยชัดเนาะ เนี่ยครับผม ประมาณ สิบ สิบถึงสิบเจ็ดไหมครับผม ก็ตีว่าเป็นสิบ สิบหกแล้วกันเนาะ เส้นมันจะเหลื่อมๆนิดนึง เนาะก็ประมาณนี้ครับผม สิบหก สิบเจ็ดนะครับผม เนาะ ก็ความหวานค่อนข้างหวานมากนะครับผมแต่ การกินเข้าไปเนี่ยเหมือนเหมือนจะแค่สิบสี่ สิบห้าเองนะครับผมแต่จริงๆแล้วความหวานได้ถึงสิบเจ็ดเลยนะสำหรับอัคนีลูกนี้ก็ถือว่าเป็นเมล่อนที่ หวานง่ายครับผม ก็ ไม่ได้หวานยากก็ทำหวานสำหรับมือใหม่ที่ปลูกก็ก็ก็น่าจะ ไม่มีปัญหาผมเรื่องความหวานเขาทำหวานง่ายอยู่แล้วครับผมแล้วก็รสชาติก็ถือว่าใช้ได้โอเคเลย เนาะสำหรับใครที่ไม่ไม่ได้ชอบกรอบมากๆนะชอบกรอบอ่อนๆกรอบซอฟต์ๆเนี่ยแล้วมี บวกกับมีกลิ่นที่หอมด้วยผมหอมขึ้นจมูกนะถ้าใครชอบสเปคนี้ก็สายพันธุ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ เอ่อจะปลูกครับผมเพราะว่าปลูกง่ายด้วยแล้วก็ อร่อยครับผม ครับผมก็ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับผมที่เพื่อนๆจะ สามารถพิจารณาเลือกเอ่อเมล่อน ที่เพื่อนๆจะปลูกได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม โอเคขอบคุณครับ